มานาคืออะไร อาหารจากสวรรค์ เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดจากคัมภีร์ไบเบิลในพระธรรมอพยพ มานาคืออาหารที่พระเจ้าประทานให้แก่ชาวอิสราเอล ระหว่างการเดินทางในถิ่นทุรกันดารหลังจากหนีจากการเป็นทาสในอียิปต์ มานามีลักษณะเป็นเหมือนเกล็ดสีขาว คล้ายน้ำค้างยามเช้า มีรสชาติเหมือนขนมที่ผสมน้ำผึ้ง ชาวอิสราเอลเก็บมานาเพื่อประทังชีวิตเป็นเวลา สี่สิบ ปี
คำว่ามานาในบริบทของคริสเตียนมีความหมายที่สำคัญ ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ และเชิงวิญญาณครับ
มานาในเชิงประวัติศาสตร์ พันธสัญญาเดิม อาหารจากสวรรค์ มานาคืออาหารอัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานแก่ชาวอิสราเอล ระหว่างที่พวกเขาเดินทางร่อนเร่ อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา สี่สิบ ปี หลังจากอพยพออกมาจากอียิปต์ บันทึกไว้ในหนังสืออพยพบทที่ สิบหก
คัมภีร์ไบเบิลบรรยายว่า มานามีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ เหมือนน้ำค้างแข็งบนพื้นดิน สีขาวเหมือนเมล็ดผักชี และมีรสชาติเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง หรือขนมคลุกเคล้าด้วยน้ำมัน
สัญลักษณ์ของการอุปถัมภ์ มานาเป็นสัญลักษณ์ของการจัดเตรียมและการดูแลของพระเจ้าในทุกๆวัน เพราะพระเจ้าสั่งให้พวกเขาเก็บมานาเพียงพอสำหรับวันต่อวันเท่านั้น เพื่อสอนให้พวกเขาวางใจในพระองค์
มานาในเชิงวิญญาณ พันธสัญญาใหม่ พระเยซูคือมานาแท้หรืออาหารแห่งชีวิต ในพระคัมภีร์ใหม่ พระเยซูคริสต์ทรงตรัสถึงตัวเองว่าเป็นอาหารแห่งชีวิต หรือขนมปังที่มาจากสวรรค์แท้ ยอห์น หก สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด โดยเปรียบเทียบมานาที่บรรพบุรุษกินในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ตายไป กับพระองค์เอง ซึ่งผู้ที่รับประทาน เชื่อและติดตาม จะมีชีวิตนิรันดร์
มานาที่ซ่อนอยู่ ในพระธรรมวิวรณ์ สอง สิบเจ็ด ยังมีการกล่าวถึงมานาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมักถูกตีความเป็นว่าเป็นพรพิเศษ หรือความรู้ฝ่ายวิญญาณที่จะมอบให้แก่ผู้เชื่อที่เข้มแข็ง และมีชัยชนะ ซึ่งเป็นการเติมเต็มความต้องการฝ่ายวิญญาณอย่างสมบูรณ์ในอนาคต
มานาจึงหมายถึงอาหารที่พระเจ้าประทานให้เพื่อเลี้ยงดูร่างกายในอดีต และเป็นภาพเล็งที่ชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นอาหารแห่งชีวิต ที่เลี้ยงดูจิตวิญญาณของผู้เชื่อในปัจจุบันครับ
หลักการในการปรับกับการใช้ชีวิตประจำวัน
เชื่อในพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมรายวัน เราควรอธิษฐาน ขออาหารประจำวัน อ้างอิงจากคำอธิษฐานขององค์พระผู้เป็นเจ้า มัทธิว หก สิบเอ็ด หมายถึงการไว้วางใจว่า พระเจ้าจะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็น ทั้งด้านอาหารการกิน การเงินและกำลังใจสำหรับวันนั้นๆ ไม่ใช่การกังวลถึงอนาคตที่ไกลเกินเอื้อม
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ต่อสู้กับความคิดที่จะกักตุน หรือโลภจนเกินความจำเป็น การเก็บสะสมมากเกินไป อาจทำให้เราพึ่งพาความมั่งคั่งของตนเอง แทนที่จะพึ่งพาพระเจ้า
ตื่นเช้าเพื่อรับมานาฝ่ายวิญญาณ ชาวยิวต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บมานา เพราะเมื่อแดดออก มานาจะละลายหายไป ในทำนองเดียวกัน คริสเตียนควรจัดเวลาในช่วงเริ่มต้นของวัน เพื่ออ่านพระคัมภีร์ มานาของเรา และอธิษฐาน เพื่อรับการหล่อเลี้ยงทางจิตวิญญาณ ก่อนที่จะเริ่มทำกิจวัตรประจำวัน
ให้พระคำนำทาง ตระหนักว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้ แต่ดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า มัทธิวสี่ข้อที่สี่ เราต้องให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับพระเจ้า และพระคำของพระองค์มากกว่าความต้องการทางกายภาพหรือทางโลก
เชื่อฟังในเรื่องเล็กน้อย การเชื่อฟังคำสั่งที่เรียบง่ายของการเก็บมานา แสดงถึงความไว้วางใจต่อพระเจ้า การดำเนินชีวิตคริสเตียน คือการเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า แม้ในเรื่องที่เราอาจมองข้ามในชีวิตประจำวัน
จัดสรรเวลาเพื่อการหยุดพักอย่างแท้จริง การหยุดพักในวันสะบาโตไม่ใช่แค่การหยุดทำงาน แต่เป็นการพักผ่อนอย่างมีจุดประสงค์ เพื่อระลึกถึงและนมัสการพระเจ้า การจัดสรรเวลาพักผ่อนและเวลาให้กับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เป็นส่วนสำคัญของการมีชีวิตคริสเตียนที่สมดุล
สรุปหลักการของมานาในชีวิตประจำวัน คือการเตือนให้เราพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวัน แสวงหาพระองค์ผ่านพระคำและเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ รวมถึงการหยุดพักอย่างแท้จริง เพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่บนความไว้วางใจในพระผู้จัดเตรียม ไม่ใช่ความสามารถหรือสิ่งที่สะสมไว้ของเราเอง
ถ้อยคำอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า
ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ที่รัก ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับลมหายใจและการตื่นขึ้นมา ลูกขอบคุณสำหรับพระคุณใหม่ และความเมตตาของพระองค์ที่มาถึงลูกในทุกเช้า
ขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นอาหารบนโต๊ะ ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย และงานที่ทำ ขอบคุณสำหรับครอบครัวและเพื่อนที่รักลูก และขอบคุณพระองค์ที่ทรงอยู่เคียงข้างลูกเสมอ ลูกขออธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม